สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ อ๋อ พอเข้าใจได้แล้วอีสะอาดอะที่มันพยายามที่มันมาเขียนมันไปตั้งตัวใหม่มาประมาณสามชั่วโมงของเมื่อวานนี้ แล้วมันก็มาพิมพ์ นะคะ แล้วมันก็มาพิมพ์ มาใส่ร้ายลุงอย่างนั้น มาใส่ร้ายลุงอย่างนี้ อันดับที่หนึ่งนะคะ มันต้องการเบี่ยงประเด็นบางอย่าง อย่างที่เราเคยพูดกัน สอง ต้องการให้ลุง กับป้า หรือว่า มันต้องการเอาลุงมากกว่า ดูแล้วไม่ได้ต้องการเอาป้าหรอก ต้องการให้ลุงออกมา เขาเรียกว่าออกมา ออกมาโต้อะประมาณนั้นอะ จริงๆนะคะ เอฟ ซี อย่างที่บอกอะค่ะ อย่างที่นางฟ้าบอกอะหนึ่งมันต้องการเบี่ยงประเด็น สอง ต้องการ จะให้ลุงออกมาตอบโต้ เพื่อที่จะได้เล่นคอนเทนต์ต่อยาวๆ มันบอกว่า เอ้ย อีบางตัวนะคะ อีกระถุนบางตัวนะ บอกว่าก็ออกมาตอบโต้สิ ออกมาตอบโต้สิ นะ จะได้หายข้อข้องใจ มึงไม่ต้องให้ลุงช่างออกมาหรอก เขาไม่โง่หรอก ลุงช่างเขามีสมอง นะ เขาไม่ตามเกมพวกมึงหรอก กูจะบอกให้ กูก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาตอบโต้มึงเพื่ออะไร เพราะไม่ได้มีประโยชน์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เขาทำทุกอย่างแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ ไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพเขาทำหมดอะ คนเราเขามีจิตศรัทธาเนี่ย ไม่ว่าเขาจะทำมุมไหนของโลก ก็ถือว่าเขาทำตามเจตนาของคนที่ให้ไปทำห้องน้ำแล้ว แต่พวกมึงพยายามที่จะแบบ เขาเรียกอะไรนะ บีบบีบ นะ นายช่างใหญ่ออกมา ให้นายช่างใหญ่ออกมา เพื่อมาตอบ พอมาตอบปุ๊บ นะ สมมุติว่านายช่างใหญ่ออกมาจริงนะ นายช่างใหญ่ออกมาตอบว่า ก็เพราะเหตุผลตรงนี้ตรงนี้ แล้วมันก็จะย้อนไปถามไปเล่นคอนเทนต์อีก เอาเหตุผลตรงนี้มาเป็นข้ออ้างอีก ก็คือไม่จบไม่สิ้นน่ะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นน่ะ นายช่างใหญ่ ทำบุญ ทำงานกับ ป้าแปลงผักไปแค่นั้นจบ ไม่ต้องไปสนใจพวกหมูพวกหมาพวกกาพวกไก่ที่กำลังจะจิกนะ ที่กำลังอยากจะแดกคอนเทนต์นายช่างใหญ่ ไม่ต้องออกมาหรอกค่ะ พวกนี้มันไม่จบหรอก ถึงนายช่างใหญ่จะออกมาตอบมันก็จริงอะแต่หมาพวกนี้มันก็จะคาบค่ะ คาบเอาไปเล่นทีละท่อน สมมุตินายช่างใหญ่ตอบท่อนหนึ่ง มันก็เอาไปแดกยาวเป็นวา ไปล้อมนะคะ มันไปเอาเอาคาบอาหารนะคาบเศษอาหารที่นายช่างใหญ่พ่นให้มันกินน่ะ มันก็จะเอาไปให้พวกลูกน้องมันน่ะ ไอ้กระจอกกระจ่อยของมันน่ะ เอาไปให้กินทีละคนละคนละคน และคือเรื่องมันก็จะไม่จบนะคะ มันก็แบบว่ามันจะยาว นะพอตอบท่อนที่สองหมามันก็คาบไปให้ลูกนะคะไปให้ลูกมันกินอีกก็คือไม่จบไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่างใหญ่รู้ทันมันแน่นอนเกมเนี้ยเกมง่ายๆชิบหายเขาออกหมดแหละตลาดนงตลาดน้อยคลิปเคิร์ฟของพี่โจพี่โจเห็นไหมพี่โจที่เป็นช่องใหญ่อะแปดแสนเก้าแสนน่ะเห็นไหม พี่เขาทำคลิปตลอด ไม่ว่าจะเทปูนไม่ว่าจะอะไรมีหมดไปดูได้เลยช่องพี่โจอะเยอะแยะ ตลาดน้อยอะพี่โจเขาอยู่ตรงนั้น นะโอ้โหหาประเด็น จะเอาประเด็นนี้มาเหยียบเพื่อที่จะให้ในช่างใหญ่ออกมาตอบโต้เพื่อจะเล่นคอนเทนต์ต่อแล้วก็เอายายสะอาดเนี่ยสะอาดไหนก็ไม่รู้สะสะอาดดาวอังคารนะคะเอามาเขียนคอมเมนต์ทวงตังค่ะเพราะว่าอาจจะเป็น คนที่เคยรักในช่างใหญ่แล้วก็ถูกเป่าหูจนย้ายฝั่งประมาณเนี้ย พอหลังจากนั้นมีประเด็นตรงนี้ มีมีประเด็นเกี่ยวกับช่อโกงปุ๊บ ทำยังไงดีวะถึงจะมาปิดได้ก็เลยไปดึง นะคุณยายสะอาดเนี่ยเอามาเล่นนะคะเอาดึงคุณยายสะอาดเนี่ยเข้ามาเล่น เพื่อจะให้เบี่ยงเบนประเด็นเบี่ยงเบนเข็ม เพื่อที่จะไม่ให้ไปพูดถึงผู้ชายคนนั้น ถูกไหมคะ เอฟ ซี และก็มาเล่นกับนายช่างใหญ่แทน เพราะว่ามันประเจาะเหมาะอะมันประจวบเหมาะกันพอดีไง เอฟ ซี นะไอ้พวกแบบไอ้พวกวิชาน่ะไอ้พวกมิจฉามิจฉามันแก๊งเดียวกัน เอฟ ซี นั่นแหละมันก็เลยต้องช่วยกันอะไรเงี้ยพวกมิจฉาส่วนมากเนี่ยมันจะช่วยกันแล้วมันช่วยกันเป็นทีมด้วยนะ เอฟ ซี นะมันช่วยกันเป็นทีมเลยไหมเออเห็นไหมล่ะคะ เอฟ ซี ตั้งแต่อียันยันแปดแล้วนะคะเนี่ยลายเลื้อยลงมาเลื้อยลงมาเนี่ย กี่ตัวแล้วเนี่ยมาช่วยกันปกป้อง มิจฉาทั้งนั้นนะคะ เอฟ ซี แล้วก็อีกสองตัวสุดท้ายนี่เหมือนกันนะคะสองตัวสุดท้ายที่แบบพยายามจะออกจากพวกเราไปนะคะที่แบบไม่ชอบป้าน่ะ ป้าแปลงผักเราอะนั่นก็ไปเข้าข้างเขาเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี เข้าข้างเขาใหญ่เลย เฮ้อ นี่แหละค่ะ เอฟ ซี คนเรามันจะดูมันจะรู้มันจะเห็นน่ะว่าอะไรคืออะไรแค่นั้นเอง นะ ในช่างใหญ่อยู่อย่างเงี้ยอยู่เงียบๆทำไร่ทำนาไปนะปลูกผักสวนครัวไปไม่ต้องไปสนใจไอ้พวกหมาข้างนอกหรอกค่ะนะไม่ใช่พวกหนูนะคะหมาข้างนอกที่พยายามจะมางับคอนเทนต์ในช่างใหญ่อะปล่อยเลยค่ะไม่ต้องสนใจเพราะหนึ่งเราทำความจริงทุกสิ่งทุกอย่างเราทำความจริงจำเป็นต้องมานั่งอธิบายให้พวกหมาอย่างมึงฟังด้วยเหรอจ๊ะมึงก็มาฟังหมาอย่างกูนี่นะจ๊ะกูบอกให้งึดหลาย ก็ฝากสนับสนุนนะคะสินค้าของลุง ลุงช่างกับคุณนายแปลงผักด้วยนะคะ เอฟ ซี เพื่อไปสนับสนุน สินค้าตรงนี้ได้เงินจากตรงนี้ก็เอาไปสู้คดีความต่อนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าตอนนี้ช่อง ก็ ไม่ได้ใหญ่โตสองช่องก็แสนหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะสองช่องแสนหนึ่งก็ยังดีนะคะก็อยากจะให้กลับมาช่องหนึ่งช่องละสี่แสนนะคะถ้ามี เอฟ ซี ที่เข้าใจป้า เข้าใจลุงลุงช่างกับป้า สวนผักเนี่ยก็ขอให้มาติดตามเหมือนเดิมนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจฝากผลิตภัณฑ์ของคุณป้าคุณลุงด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะนะ ในช่างของเรานะคะ เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจให้เขาด้วยทั้งสองคนนะคะเขาก็ยังเหมือนเดิมเขาไม่ได้เปลี่ยนไปไหนหรอกค่ะเขายังอยู่ตรงนี้อยู่กับพวกเรานะคะเราจะรอความสำเร็จเราจะรอความยุติธรรมคืนให้กับเขานะคะ เอฟ ซี ไปด้วยกันนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะอย่าไปคิดว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้อคติต้องปล่อยออกมานะคะทำใจให้ว่างๆทำใจให้โล่งๆแล้วทุกอย่างเราจะเดินหน้าไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ